สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับที่หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นวัยผู้หญิงผู้ชายนะท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันว่าถ้าหากท่านใดนะครับที่มีอาการปวดหัว เวียนหัวมึนงงและก็อ้วกอาเจียนแล้วก็เป็นประสาทมึนงงบ่อยๆแล้วก็ปวดหัวเวียนหัวบ่อยๆ นะครับหน้ามืดตาลาย โรคความดันโลหิตสูงท่านต้องนะครับคอยดูนะครับว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราก็จะมาใช้สมุนไพรนะครับที่จะมาบำบัดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมว่า เรามาทราบว่าเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย เราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากนะครับสาเหตุก็คือนะครับกระแสของเลือดแรงดันของเลือดของเราเนี่ยไปกระทบผนังหลอดเลือด นะครับทำให้มีอาการแทรกซ้อนต่างๆมากมายนะครับ และที่สำคัญท่านผู้ชมไขมันอุดตัน ไขมันอุดตันนี้นะครับก็คือนะครับมีไขมันมากเกิดจากการกินอาหารเกิดจาก การใช้ชีวิตประจำวันกินอาหารมันๆทอดๆนะครับอันนั้นก็คือมากมายท่านผู้ชมที่ไขมันของเราไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับ ทำให้นะครับส่งผล นะครับ ไปถึง เกิดโรคแทรกซ้อนก็คือโรคหัวใจและเส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกท่านผู้ชมสมุนไพรที่ว่านี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าสมุนไพร นะครับ หินฟ้าแลบนะครับสำหรับวันนี้เส้นเลือดในสมองตีบแตกไขมันอุดตันไตรกลีเซอไรด์และก็นะครับป้องกันการเกิดโรคหัวใจท่านผู้ชมแล้วก็เกิดจากอาการน็อกนะครับก็คือเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆก็คือในห้องน้ำนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเราจะกินอย่างไรท่านผู้ชม ผมจะให้ดูกันก่อนว่า เราไปดูต้นใหญ่ๆเขาก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เราก็จะเห็นนะครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับอย่างโจก็จะเห็นอันนี้โจยังไม่ได้ตัดนะ ก็จะได้เห็นมุมมองว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ การวิธีการใช้เราไปดูใบใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมถามว่าใบเล็กนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับทีนี้ใบใหญ่ๆนะครับเราก็จะมาดูกันว่า เรา จะทำการต้มกันยังไงเดี๋ยวโจจะอธิบายนะครับ ให้เห็นใบแล้วนะครับ ใบนี้นะครับวิธีการกินการใช้นะครับ ไขมันอุดตันนะครับที่ก่อให้เกิดนะครับทำให้เป็นโรคหัวใจเส้นเลือดในสมองตีบแตกนะครับ ตีบแล้วก็แตก ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับ อันนี้ก็คือ ไขมันอุดตันแบบสุดยอดท่านผู้ชมก็คือว่าสมมติว่าเนี่ยเป็นหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดเราแล้วก็มีไขมันไตรกลีเซอไรด์ไปจับตามผนังและทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะครับมันก็จะทำให้เส้นเลือดอุดตันและทำให้เป็น ทำให้ผลพวงคือเป็นโรคหัวใจสมองตีบแตก ทีนี้วิธีการกินการใช้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ 5-8 ใบในการต้มนะครับน้ำเราจะใช้ประมาณสักนะครับ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้มน้ำเดือดนี่ก็ประมาณ 10-15 นาทีน้ำเดือด เราก็จะเอามากินนะครับก็คือเช้า 1 แก้วประมาณนะครับเที่ยง 1 แก้วเย็น 1 แก้วนะครับอาการที่ปวดหัวมึนงงนะครับเวียนหัวบ่อยๆนะครับเส้นเลือดในสมองตีบแตกนะครับไขมันเนี่ยก็จะละลายไปเลยไขมันอุดตันก็จะไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดทำให้เป็นโรคหัวใจท่านผู้ชมและอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ก็จะหายห่วงทีนี้เวลาเรากินเราจะต้องเปลี่ยนสมุนไพรทุกวันท่านผู้ชมวันละ 5-8 ใบนะครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่า มันส่งผลไปถึงโรคเบาหวานนะครับโรคความดันนะครับไขมันอุดตันเนี่ย ก็คือเช้า1แก้วเที่ยง1แก้วเย็น1แก้ว ถ้านะครับเบาหวานของเรานะครับพูดถึงเบาหวานด้วยนะครับความดันของเราเนี่ยดีขึ้นเราก็อาจจะกินตอนเช้า1แก้วตอนเย็น1แก้วก็พอท่านผู้ชม เราไม่จำเป็นต้องกินทุกวันกิน 3-5 วันแล้วหยุด 2-3 วันแล้วค่อยๆมาต้มใหม่อันนี้คือวิธีการกินนะครับได้อย่างชะงัดนักแล ท่านผู้ชมทราบไหมว่าสมุนไพรนะครับหินฟ้าแลบเนี่ยโจก็จะโชว์นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า เป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ เรานะครับได้เพาะไว้ให้สำหรับแฟนคลับนะครับ หลังโควิดท่านผู้ชม ก็คือถ้าท่านใดสนใจนะครับอันนี้ก็คือพูดกันเลยก็คือว่าโจก็จะช่วยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าโควิดเนี่ย นะครับเราก็จะมาพูดกันว่าโจมีสำหรับให้แฟนคลับอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับขอบอกนะครับ วัดไหนนะครับวัดไหนในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ขอทางโจมานะครับโจก็จะขอแค่นะครับค่าส่งเท่านั้นเองจะเอาแบบไปรษณีย์หรือนะครับเคอรี่ก็ได้นะครับแต่สำหรับแฟนคลับก็คือ คุยกันหลังไมค์เลยท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับโควิดนะครับผ่านไปนะครับเราก็จะส่งต้นไม้กันอันนี้ก็คือท่านผู้ชมดูดิเยอะเลยนะครับโจก็จะนะชำไว้ให้ท่านผู้ชมเราไม่ดู ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับไว้สำหรับแฟนคลับ สั่งมาได้เลยนะครับหลังไมค์นะครับแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละท่านผู้ชม ได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละครับเนี่ยเอาท่านผู้ชมดูเนี่ยที่โจเพาะไว้เยอะเลยนะครับอันนี้เยอะเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เราก็จะ กราบลาท่านผู้ชมไปนะครับ แต่เอามาดูมุมนี้กราบลากันก่อนนะครับ วันนี้ก็คือ อาจจะพูดแบบนะครับ เยอะมากหน่อยนะครับ ใน ไขมันอุดตันนะครับ ไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบแตก และก็ป้องกันการเกิดโรคหัวใจด้วยสมุนไพรหินฟ้าแลบชะงัดนักแลสิบอกให้